สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ ก็มาส่งมอบรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับนี่คันนี้นะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเรานะครับ เดินทางมาจบเงินสดนะ มารับตัวรถสวยๆไปใช้งานกันนะครับ คันนี้ก็คือ Isuzu D-Max Hi-lander นะครับ สี่ ประตูยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบ นะคันนี้สวยมากจริงๆ สวยสุดๆ ราคาเบาๆนะครับนี่ลูกค้านะครับ ลูกค้าแฟนเพจเดินทางมานะครับ ดูรถปุ๊บจบเงินสดปั๊บเลยนะ นี่นะครับ ก็จะเตรียมตัวนะครับ รับตัวกลับบ้านนะคันนี้นะครับ งามอีหลีเด้คันนี้นะครับ เนี่ยสาวกนะครับ สาวก D-Max แฟนพันธุ์แท้เลยนะครับนี่มาถึงปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ดูรถปุ๊บจ่ายเงินปั๊บนี่คนซื้อจริงไม่พูดเยอะนะครับ <laughs> คนซื้อจริงนะไม่พูดเยอะนะครับ ดูรถปุ๊บจ่ายเงินปั๊บขับรถกลับบ้านเลยนะครับ นี่ไหมโอ้ยน่ารักมากน่ารักจริง ๆ นะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเราทุกท่านเลยนะครับเนี่ยอ่านะครับ ระหว่างนี้นะครับก็รอนะครับ รอลูกค้านะครับนี่กำลังเตรียมตัวนะครับ นำเตรียมตัวเดินทางนะ อ่านะครับ นี่ เป็นร้อนอ่ามาแล้วนะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเรานะครับนี่อ่าคันนี้นะครับ เดินทางมาจากอำเภอโคกโพชัยนะครับ เดินทางมาจากอำเภอโคกโพชัยนะครับ แฟนเพจนะครับ แฟนพันธุ์แท้ เอฟ ซี ตัวยงเลยว่างั้นนะครับนี่นะครับ ดูข้อมูลนะครับ ดูข้อมูลดูรีวิวจากในเพจใน Facebook นะครับ เห็นรถปุ๊บสะดุดตาปั๊บเลย เตะเข้าตาดังป้าบอยู่แล้ว <laughs> แล้วว่า นะครับ เตะเบ้าตาเลยรถคันนี้นะครับงามหลายนะครับนี่นะครับกำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับนี่นะครับ อ่านะรับตัวรถสวยๆไปใช้งานนะโอ้ยงามคักอีหลีคุ้มมากนะครับ ได้คันนี้ไปบอกเลยอ่าขอบแน่เดินทางไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับผมโชคหมานโชคหมานเด้อพวกหนานะครับ ดากแมบแมบไปอีกแล้ว โอ้ยรถอย่างมางามคักงามแน่เดี๋ยวบุญนะครับนี่เดินทางกลับบ้านเรียบร้อยครับผมอ่ะนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับรถยนต์มือสองนะครับ คุณภาพดีราคาถูก ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ หรือใครนะครับสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยนะครับ แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ